สวัสดีครับ ก็มาต่อที่คลิปเฉลยโจทย์ปัญหาใน section 5.4 ของ หนังสือวิชาทฤษฎีจำนวนของมูลนิธิ สอวน.นะครับ ก็ ในคลิปก่อนหน้านี้เราก็เฉลยปัญหาขั้นตัวอย่างไปครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ปัญหาที่อยู่ท้าย section 5.4 เนี่ย ผมเฉลยไป 2 ข้อนะครับตอนแรกคลิปที่แล้วจะเฉลยให้ครบ 3 ข้อเนี่ยนะ แต่ว่ามันเริ่มยาวแล้วนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็เลย มาเฉลย ข้อที่ 3 แยกต่างหากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดๆไปก็จะเป็นข้อ 4 ข้อ 5 อะไรไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดังนั้นเดี๋ยวข้ามไปข้อ 3 เลยนะครับ อันนี้ข้อ 4 ข้อ 5 นะครับอันนี้ นะก็คือก่อนหน้านี้เราเฉลยข้อ 1 ข้อ 2 ไปละตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ข้อ 3 ข้อ 3 มันต้องอธิบายเยอะหน่อย ผมก็เลยเขียนไว้ก่อนเลยล่วงหน้านะครับ จะได้ อธิบายได้สะดวกขึ้นนะครับ ก็คือข้อ 3 เนี่ยเขาบอกว่า จงหาเงื่อนไขที่จำเป็นและเพียงพอนะครับของ จำนวนเต็มบวก mn นะครับที่ทำให้ phi mn เท่ากับ m phi n นะครับคำว่าเงื่อนไขที่จำเป็นและเพียงพอเนี่ยก็คือมันต้องเป็นก็ต่อเมื่อนะครับ ก็คือตรงนี้นะอันนี้นี่คือเฉลยแล้วนะนี่ผมเฉลยให้ฟังก็คือ ผมจะบอกว่าประโยคนี้เป็นจริงนะครับ ก็คือสำหรับทุก mn ที่เป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ยนะครับ หรือจำนวนนับเนี่ยนะ phi ของ m คูณ n เท่ากับ m phi n เนี่ยก็ต่อเมื่อนะครับสำหรับทุก p ที่เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยถ้า p หาร m ลงตัวแล้ว p ต้องหาร n ลงตัวด้วยนะครับ อันนี้คือเรียกว่าเป็นเงื่อนไขจำเป็นและเพียงพอ เพราะว่ามันเป็น ก็ต่อเมื่ออย่างเงี้ยนะครับ กับเงื่อนไขที่โจทย์ให้มานะ ก็คือโจทย์คล้ายๆว่าเราปิดตรงนี้ก่อนนะ แล้วโจทย์ถามว่าต้อง ไอเงื่อนไขตรงเนี้ยนะครับ ที่ผม ระบายสีแดงตรงนี้นะครับ มันคืออะไรนะครับ ที่จะทำให้สมการตัวนี้เป็นจริงเนี่ยสมการที่ขีดเส้นใต้กับ อันนี้นะครับ ก็คือสมการเดียวกันเนี่ยนะครับก็คือเขาถามถึงตรงเนี้ยที่ผมระบายอยู่เนี่ยนะครับ ไอ้ตรงนี้แหละเรียกว่าเงื่อนไขจำเป็นและเพียงพอ หรือโดยทั่วไปก็คือถ้าแยกทีละอันนะเงื่อนไขเพียงพอเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเรามีเงื่อนไขอะไรนะ ถ้าสมมติเงื่อนไขนั้นเป็นจริงแล้วจะ imply ตัวนี้เป็นจริงเนี่ยส่วนเงื่อนไขจำเป็นก็คือหมายถึงว่าถ้าตัวที่เขาให้มาเนี่ยเป็นจริงว่าแล้วมันจะ imply อะไรนะพอเป็นจำเป็นและเพียงพอก็เลยเป็นก็ต่อเมื่อนะ อีกรอบนะครับเพียงพอก็คืออย่างเงี้ย ข้างนี้นะ ข้างที่ว่าถ้าเงื่อนไขมันเพียงพอมันก็จะสรุปได้ว่า สมการที่ว่าเป็นจริง ส่วนเงื่อนไขจำเป็นก็คือถ้าสมการที่ว่าเป็นจริงนะครับ แล้วจะต้องได้ว่าเงื่อนไข อะไรเป็นจริง อันนั้นเรียกว่าเงื่อนไขจำเป็นนะครับโอเค ในข้อนี้เราต้องการจำเป็นและเพียงพอมันก็เลยเป็นก็ต่อเมื่อ ดังนั้น บรรทัดแรกอธิบายเสร็จแล้วนะว่าโอเคคำว่าเงื่อนไขจำเป็นและเพียงพอคืออะไรนะครับ ต่อไปก็คือ พอผมบอกว่าตรงนี้เป็นเงื่อนไขจำเป็นและเพียงพอมันก็จะเหลือพิสูจน์ใช่ไหมว่า มันเป็นก็ต่อเมื่อจริงๆนะ ดังนั้นก็คือการพิสูจน์ก็จะมี2ข้างแล้ว2ขาเนี่ยนะครับ ก็คือ assume อันนี้แล้วพิสูจน์อันนี้ให้ได้ แล้วก็ assume อันนี้แล้วพิสูจน์อันนี้ให้ได้นะ ก็ผมก็ให้ mn เป็นนับมาก่อนนะครับ ก็บรรทัดนี้ ต่อมาผมจะพิสูจน์ประโยคนี้นะครับผมก็เลยเขียนขาไปแบบที่ เป็นที่นิยมนะ จะได้บอกว่ากำลังจะพิสูจน์ด้านไหนอยู่นะ ก็คือด้านนี้นะ ก็คือถ้าอันนี้แล้วอันนี้เนี่ย เราก็จะสมมุติตัวนี้เป็นจริงนะ ผมก็เลย สมมุติว่าสมการนี้เป็นจริงนะครับ แล้วก็ผมจะพยายามพิสูจน์ว่าตัวนี้เป็นจริงนะ วิธีพิสูจน์ก็มีหลายวิธีนะ ก็คือเช่นถ้าจะพิสูจน์ตาม Print Math ที่เราเคยเรียนเราอาจจะบอกว่า ให้ p เป็นจำนวนเฉพาะใดๆ แล้วก็สมมุติ p หาร m ลงตัว แล้วจะต้องแสดงว่า p หาร n ลงตัวอย่างนั้นก็ได้นะครับ ส่วนในที่นี้เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ตรงนี้ออกมาเลยนะครับก็คือพิสูจน์ทั้งอันเลยนะ ดังนั้นจากการที่สมมุติตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะผมก็ suppose ตรงนี้ จากนั้นผมก็ใช้สูตรธรรมดาที่เรารู้มาตั้งนานแล้วนะว่า phi ของตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้แหละนะครับ แล้วก็คูณกับ ผลคูณของพวก1ลบ1ส่วน p เมื่อ p เป็นจำนวนเฉพาะที่หาร m คูณ n นะครับ ส่วน m ตรงนี้ก็ลอกมาตรงนี้นะครับ แล้ว phi n ก็ใส่สูตรอีกนะว่า phi n ก็คือ n คูณกับผลคูณของ1ลบ1ส่วน p นะครับ เมื่อ p เป็นจำนวนเฉพาะที่หาร n นะ ดังนั้นจากนี่มานี่ จากนี่มานี่เนี่ยก็คือการใส่สูตรเฉยๆนะครับ จากนั้นเนี่ยบรรทัดถัดมาก็คือมันมี mn ทั้งสองข้างใช่ไหมแล้วมันคูณกันอยู่ผมก็ หารออกด้วย mn ทั้งสองข้างได้ มันก็จะเหลือตัวนี้กับตัวนี้ลอกไว้ข้างล่างตัวนี้กับตัวนี้นะครับ โอเค คราวนี้ตรงนี้บางคนอาจจะงงหน่อยเดี๋ยวผมวาดรูปเป็นพวกแผนภาพเวนออยเลอร์อะไรให้ฟังแล้วกันนะ ก็คือไอ้จำนวนเฉพาะที่หาร m คูณ n เนี่ยเรารู้สมบัตินี้นะแป๊บนึงนะ วาดข้างๆแล้วกันเนาะ อันนี้คือการทดเฉยๆนะ ทด อธิบายให้ฟังเพิ่มเฉยๆก็คือสมบัติของจำนวนเฉพาะเนี่ยนะครับ เวลา p หาร m คูณ n เนี่ยเราจะสรุปได้ว่า p หาร m หรือ p หาร n งั้นถ้าเราวาดเป็นแผนภาพ เวนออยเลอร์อะไรพวกเนี้ยนะ ก็คือจำนวนเฉพาะที่หาร m คูณ n เนี่ยมันแบ่งได้2แบบก็คือพวกที่ หาร m ลงตัว แล้วก็พวกที่หาร n ลงตัวนะ ดังนั้นมันจะมีอยู่3ช่องเนาะ ก็คืออย่างตรงนี้ก็คือพวกที่หาร m แต่ว่าหาร n ไม่ลงตัว ส่วนช่องตรงนี้ก็คือหารทั้ง m และ n ลงตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ หาร n ลงตัวแต่หาร m ไม่ลงตัวนะ ไอจำนวนเฉพาะที่หาร m คูณ n เนี่ยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะ ก็คือ เป็นพวกจำนวนเฉพาะที่หาร n ลงตัวก็คือพวกนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้มันมีอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยดังนั้นผมจะแบ่งไอ้ตัวที่หาร m คูณ n ลงตัวเนี่ยนะครับตามรูปนี้เนี่ยเป็น2ส่วนเหมือนกันก็คือส่วนที่ p ที่หาร n ลงตัว กับอีกส่วนก็คือส่วนนี้นะครับก็คือส่วนที่ หาร m ลงตัวแต่หาร n ไม่ลงตัวนะครับ นะ ดังนั้นตรงนี้ลอกมาเฉยนะครับส่วนตรงนี้ก็คือแบ่งเป็น2พวกตามรูปนี้นะครับเดี๋ยวนะผมวาดอันนี้นี่คือพวกที่1เนี่ยครับคือหาร n ลงตัว ตรงนี้นะครับนะ แบ่ง p ที่หาร m คูณ n เนี่ย มาเป็นพวกที่1ก็คือหาร n ลงตัวตรงนี้และที่เหลือก็คือส่วนนี้นะครับก็คือส่วนที่หาร m ลงตัวแล้วก็หาร n ไม่ลงตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นี่มันก็จะตัดกันได้ใช่ไหม มันก็จะเหลือแค่ตัวนี้เท่ากับ1นะครับ การที่คูณกันแล้วออกมาเป็น1นี่มันคืออะไรเนี่ยคือถ้ามันมีจำนวนเฉพาะอยู่ในนี้นะครับจำนวนเฉพาะที่หาร m ลงตัวแต่หาร n ไม่ลงตัวเนี่ยคือถ้าตรงนี้มันไม่ใช่เซตว่างนะครับมันมีสมาชิกอะไรสักอย่างจริงเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอะไรมันก็จะเป็นแนวอาจจะมี1ลบ1ส่วน5เนี่ยครับ1ลบ1ส่วน7อะไรก็แล้วแต่นะครับคือมันต้องมีสักตัวหนึ่งแหละนะที่มาโผล่ตรงนี้ถ้าเกิดว่า ช่องนี้ไม่ใช่เซตว่างนะ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันไม่มีทางเท่ากับ1มันจะน้อยกว่า1เนี่ย1ลบนิด1เนี่ยนะครับมันก็จะน้อยกว่า1คูณอะไรไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยยังไงก็น้อยกว่า1อยู่แล้วนะพวกจำนวนเต็มไม่ใช่จำนวนเต็มนะจำนวนจริงที่เป็นบวกแล้วก็น้อยกว่า1เนี่ยคูณกันมันก็ยังไงก็น้อยกว่า1นะ เดี๋ยวนะขอเขียนก่อนเนาะเผื่อใครตามไม่ทันสมมติมันมี x มากกว่า0น้อยกว่า1เนี่ยนะครับ y ก็มาก0น้อยกว่า1เนี่ยเวลาเอา x คูณ y นะมันก็ยังมากกว่า0น้อยกว่า1อยู่ดีนะดังนั้นเนี่ยถ้าตรงเนี้ยนะมันมีจำนวนเฉพาะแบบนี้จริงๆเนี่ยนะครับพอคูณกันอะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จมันจะน้อยกว่า1มันมีทางเท่ากับ1การที่มันเท่ากับ1ได้เนี่ยก็คือมันเกิดจากว่าที่จริงมันไม่มีก็คือ product empty คือที่จริงไม่มีอ่ะนะตรงนี้ไม่มี คือ ตอนที่เราแบ่งเป็น2ส่วนตรงนี้จริงๆส่วนนี้ไม่มี ส่วนนี้ไม่มีเนี่ย นะก็คือคล้ายๆว่าไอ้จำนวนเฉพาะที่หาร m คูณ n ลงตัวเนี่ยมันมีแต่ฝั่งนี้มันมีแต่ตัวที่หาร n ลงตัว ไม่มีตัวที่หาร m ลงตัวแต่หาร n ไม่ลงตัวเนี่ยไม่มีเลยนะในนั้นที่จริงตรงนี้ไม่มีเนี่ยอันนั้นเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า empty product นะก็คือผมก็เลยบอกว่าผลคูณตรงนี้ที่จริงมันเป็น empty product นะครับ ก็คือที่จริงไม่มี การที่ไม่มีก็คือหมายถึงว่าไอ้จำนวนเฉพาะแบบนี้ไม่มี นะครับไม่มีก็คือ product เป็น1เนี่ย เป็น empty product ที่จริง product ตัวนี้ไม่มี นะครับการที่จำนวนเฉพาะตัวนี้ไม่มีก็คือแปลเป็นภาษาก็คือไม่มีจำนวนเฉพาะ p ใดๆนะครับที่มันหาร m ลงตัวแต่หาร n ไม่ลงตัว แต่ประโยคนี้ถ้าแปลโดยใช้ภาษา logic เนี่ยครับมันก็คือการบอกว่าสำหรับทุกจำนวนเฉพาะเลยนะถ้ามันหาร n ลงตัว มันก็ต้องหาร n ลงตัวด้วยนะครับซึ่งก็คือสิ่งที่เราต้องการนะครับตัวนี้นั่นเองนะ คราวนี้เผื่อตรงนี้ใครไม่เข้าใจนะก็จะดูรูปประกอบก็ได้นะก็คือการที่เราบอกว่ามันไม่มีจำนวนเฉพาะตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือ หมายความว่าจำนวนเฉพาะที่หาร m ลงตัวเนี่ยมันไปลงไปอยู่ในช่องนี้หมดนะมันไม่มีช่องนี้นะครับลงไปอยู่ในช่องนี้หมดก็คือไอ้พวกที่หาร m ลงตัวเนี่ยมันก็หาร n ลงตัวด้วยนั่นเองนะครับก็คือตรงนี้นะหรืออีกแบบถ้าใครถนัดเขียนเป็น สัญลักษณ์ทาง logic เนี่ยนะครับก็คือเป็นรูปแบบนี้ที่ ตรงเนี้ยนะประโยคตรงเนี้ยนะครับ ถ้ามี p ก็คือ มี p นะครับที่หาร m และ หาร n ไม่ลงตัวเนี่ย คราวนี้การที่บอกไม่มีเนี่ยก็คือใส่ not ข้างหน้านะครับไม่มีนะครับไม่มีจำนวนเฉพาะ p ที่ มีสมบัติแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาใส่ not เนี่ยแล้วก็เราก็รู้ว่ามันสมมูลกับอะไรนะเปลี่ยนจาก for some เป็น for all เนาะ แล้วก็เปลี่ยนจากตัวนี้เป็น not ของมันอันนี้เรามองได้มันเป็น p และ not q นะครับงั้นเวลาใส่นิเสธเข้าไปมันคือ not p หรือ q not p หรือ q ก็คือ p แล้ว q นั่นเองนะดังนั้นมันก็เลยออกมาเป็น p หาร n แล้ว p หาร n นะก็คือ ตามนี้นะครับแล้วแต่ถนัดนะมองเป็น logic ก็ได้มองตามรูปนี้ก็ได้นะครับ ก็จะได้สิ่งที่ต้องการแล้วนะ ว่าถ้าเรา สมมุติว่าอันนี้จริงเราก็ทำไปเรื่อยๆแล้วพิสูจน์อันนี้ได้ ส่วนขากลับล่ะนี่ขากลับตรงนี้นะขากลับผมบอกว่ามันมาจากปัญหาที่9ที่เฉลยไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับดังนั้นเราไปดูปัญหาที่9อีกทีนะปัญหาเบอร์9ที่ พิสูจน์ไปแล้วเนี่ยนะครับ ปัญหาเบอร์9บอกว่าถ้าทุกๆจำนวนเฉพาะที่หาร n ลงตัว มันมาหาร m ลงตัวด้วยนะที่เป็นมึงนะสำหรับทุก p นะครับถ้า p หาร n ลงตัวแล้ว p หาร m ลงตัวเนี่ยนะครับ แล้วจะได้ว่าตัวนี้จริงนะตรงนี้ไม่เกี่ยวนะนี่คืออีกข้อมันแยกต่างหากนะครับมันเป็นผลลัพธ์จากที่เราพิสูจน์นี้นะก็คือสนใจเฉพาะตรงนี้นะครับนี่คือปัญหา9ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะครับ เนี่ยนะอุ้ยเลอะเทอะนิดนึงนะ เนี่ยนะครับ ถ้าดูตามสมการเนี่ยนะครับนี่คือเขาดึง n ออกมานะดูตรงนี้นะถ้าจำนวนเฉพาะ สำหรับทุกจำนวนเฉพาะนะถ้าจำนวนเฉพาะอะไรก็ตามที่หาร n ลงตัวเนี่ยมันมาหาร m ลงตัวด้วยเนี่ยเราจะดึง n ออกไปได้นะครับส่วน จะจำตรงนั้นดีๆนะ แล้วตรงเนี้ยนะครับแป๊บหนึ่งนะ <coughs> ผมต้องเลื่อนไปที่ผมเฉลยเมื่อกี้เนาะ เลื่อนยาวหน่อยนะครับขอโทษครับตรงนี้นะก็คือ ขาไปเนี่ยเราพิสูจน์เสร็จแล้ว พอขากลับผมบอกว่ามันมาจากปัญหา 9 ก็คือเนี่ยถ้าเราสมมุติตรงนี้เนี่ยแล้วเราก็เลียนแบบปัญหา 9 เราจะได้ตรงนี้นั่นเองนะ ก็คือปัญหา 9 เขาบอกว่าไงนะ เวลา จำนวนเฉพาะหารเนี่ยจำนวนเฉพาะใดๆนะถ้าหาร m ลงตัวแล้วมาหาร n ลงตัวได้เนี่ย ได้ด้วยเนี่ยนะครับเราจะดึง m ออกจากสูตรได้เนี่ยนะครับทุกจำนวนเฉพาะที่หารตัวนี้ไปหารตัวนี้ได้ด้วยนะครับก็ดึง m ออกไปได้เนี่ยเห็นไหม นะก็เลยได้ตัวนี้ ดังนั้นผมก็เลยเขียนสั้นๆว่า ขากลับเนี่ยมันมาจากปัญหาที่ 9 ที่เราพิสูจน์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือถ้าใครลืมหรือว่ายังไงเนี่ยนะไม่อยากอ้างก็แค่นั่งพิสูจน์ใหม่เลียนแบบปัญหา 9 ได้เลยนะครับก็จะจบการพิสูจน์ในข้อนี้ สรุปว่าเราได้ทั้ง ขาไปขากลับนะครับเวลาเราใช้เงื่อนไขอันนี้นะได้อันนี้แบบเป็นก็ต่อเมื่อ ดังนั้นอันนี้ก็คือเงื่อนไขจำเป็นและเพียงพอที่โจทย์ต้องการนะครับ ถ้าใครจดไม่ทันนะครับก็กด pause ไว้นะครับเดี๋ยวผมย่อขนาดจอก่อนนะครับ นี่หน้าแรกนะครับ แล้วก็อันนี้ หน้าที่2นะครับ ส่วนปัญหา 9 ก็เฉลยในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับดังนั้นก็เราก็เฉลยข้อ 3 เสร็จเรียบร้อยงั้นคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ